สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ปีโป้กัมมี่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ ป๊อกกี้รสช็อกโกแลต กลับเข้าสู่ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ ตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูสิ่งของสุดล้ำค่าที่มีเพียงไม่กี่ชิ้นในโลก ซึ่งคุณเชียร์ก็พร้อมอยู่แล้ว เธอจะพาไปที่ไหนไปติดตามกันได้เลยครับ กับช่วงนี้หยิบชิ้นโบแดง
สำหรับวันนี้นะทีมงานบอกเชียร์ว่าเชียร์จะมีความกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งจริงๆอยากจะบอกทีมงานมากว่าไม่ต้องมาที่นี่เชียร์ก็ดูเด็กไม่ต้องมาที่นี่เชียร์ก็ดูเด็กไม่น่าใช่นะคะเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเชียร์จะดูเด็กกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันยังไงให้มาปีนเล่นไปมาอยู่แค่ตรงนี้หรอก็ไม่น่าใช่ใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วขอภารกิจเลยดีกว่าค่ะเฮ้ย ภารกิจจาก ชาบูชินะคะภารกิจคือตามหาของเล่น Limited Edition ที่มีเพียง สิบ ชิ้นในโลก สิบ ชิ้นในโลกที่ตูนี่ทอยมิวเซียมแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่นี่เหรอเนี่ยอย่ารอช้าค่ะ ไป ของเล่นเหรอโตแล้วไม่เห็นจะชอบเลยอะอ้าวอ้าว อ้าว คุณคุณคุณคือคุณคุณคือเจ้าของใช่ไหม
ใช่ครับ
ชอบมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่นี่เนี่ยที่ใช้คำว่าเป็นมิวเซียมเนี่ยคือคุณผู้ชมเชียร์แค่จะบอกว่าเดินเข้ามานะของเยอะมากถึงหมื่นชิ้นไหมอะเชียร์ให้มากสุดเลยหมื่นชิ้นอะในที่แห่งเนี้ย
เกินครับประมาณแสนถึงแสนห้าครับ
เกินอีกเหรอ แสนห้าแสนห้า
ใช่ครับ
ไม่ใช่ราคานะแสนหนึ่งแสนห้าหมื่นชิ้น
ใช่ครับ
อยู่ในแห่งนี้นะคะ
ใช่ครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นชิ้นคุณผู้ชมเนาะนี่อย่างอันเนี้ยเนี่ยลองดูดูคุณขนุนพาไปหน่อย
ได้ครับ
ที่ที่คุณขนุนจับเมื่อกี้อันนี้เชก็ไม่เคยเห็นแล้วนะ
ใช่ครับวันนี้จะเป็นงานไม้ครับ
เนี่ย
ใช่เป็นงานไม้ทำสีมาตัว
ยากไหมได้มายากไหมคะ
ตัวนี้ตอนซื้อมาไม่อยากแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ ถามมูลค่าเลยดีกว่าค่ะถ้าราคารวมของเล่นทุกชิ้น
อ่า
ประมาณให้ได้ไหมคะ
ได้ครับคือเคยมีคนมาขอซื้อเรียกว่าอย่างนี้ละกันทั้งหมดเนี่ยสามสิบล้าน
อือหือ สามสิบล้าน
ครับ
สามสิบล้านเลยเหรอคะ
แต่ราคาจริงอาจจะเกินเพราะด้วยความที่ของเล่นเนี่ยบางทีมันก็ขึ้นก็ลง
แล้วขายไหมคะ
ไม่ขาย
ไม่ขายด้วยเอาล่ะเชื่อว่าวันนี้สามชิ้นเด็ดๆคือยังไงก็ต้องดูอ่ะยังไงก็ต้องไปอ่ะเชิญเลยดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
ไปค่ะ มา ห้องแรกโอ้ ยไหนขอขอชิ้นแรกที่คุณอยากจะโชว์หน่อยค่ะว่าคืออะไร
ก็คือจะเป็นเซตนี้นะครับมาซิงก้าแซด
บาซิงก้า
อ่า
หุยไหนยังไงบ้างที่คุณอยากจะให้ดูก่อนเลยมีตัวไหนบ้างคะ
อ่าที่จะไฮไลท์ก็จะเป็นสามตัวนี้ครับ
ทำไมถึงเป็นสามตัวนี้ที่อยากจะให้พวกเราดูคะ
สามตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสามตัวที่ limited edition
อ่านี่ไงนี่ไงนี่เขาจะมี
อ่า ใช่ครับจะมีป้ายอยู่
อุ้ยมี number อยู่ด้วยนะ
ใช่ครับ
เคยมีคนมาขอซื้อไหมคะ
เคยครับมีเรื่อยๆเลยครับ
จริงเหรอเขาเสนอมายังไงบ้าง
ใช่ครับ เขาว่าขอซื้อสามตัว
เขาขอซื้อเท่าไหร่
ตอนนั้นแสนห้าครับตอนนั้นแสนห้าครับ
โอ้
ตอนนั้นห้าปีที่แล้วนะ
ห้าปีที่แล้วด้วย
ใช่
ถ้าปัจจุบันนี้ราคาไม่ใช่แล้วล่ะ
ไม่ใช่ครับ
เอาความหายากแล้วกันใน องค์ประกอบที่ครบๆแบบนี้ค่ะตั้งแต่เก็บมาเจอแบบนี้หลายชิ้นไหมคะ
ปีหนึ่งไม่ถึงห้าตัวครับ
ไม่ถึงห้าตัว
ใช่แล้วอาจจะเป็นโพสต์อื่นหรือว่ารูปแบบอื่นด้วย
โอ้ขนลุกแล้วแม่นี่แค่เริ่มต้น ยังไม่เจอของเล่นที่มีแค่สิบชิ้นในโลกนะคะซึ่งมีอยู่ที่นี่ด้วย
ใช่ครับ
ต่อเลยดีกว่าไปค่ะอยากเจอมากไปค่ะ
ได้
และนี่คือชิ้นที่สอง
ใช่ครับ
ซึ่งคือนี่เหรอคะ
ใช่ครับเซตเจ้าหญิงไดอาน่า
เซตเจ้าหญิงไดอาน่า จะเป็นจะเป็นชิ้นไหนไหมคะที่อยากจะให้เป็นชิ้นที่สอง
ก็ ก็คือจะเป็นตัวชุดแต่งงานเนี่ยแหละครับ
ชุดแต่งงานแต่ว่าเห็นบอกว่าแต่ละชุด แต่ละชิ้นเนี่ยคือยังไงคะมีความพิเศษยังไงคุณโอ๋
อ่าตัวนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าทุกชุดทุกโมเดลที่ออกมาเนี่ยบริษัทที่ไปทำเนี่ยต้องไปขอทางราชวงศ์อังกฤษก่อน
ค่ะ อ่า
อ่าว่าจะขอทำออกมาเพื่อเป็นการขาย
ค่ะ
อ่าครับผมถึงจะทำออกมาได้
ซึ่งทุก ทุกชุดคือลุกจริงๆ
ใช่ครับ
แม้กระทั่งเนี่ย แหวนเอ่ยเนี่ยรายละเอียดต่างๆ
ใช่ ต้องต้องมี reference ไปให้ทางนั้นเขาเลยแล้วทำออกมาชุดหนึ่งให้เขาดูว่าเหมือนแค่ไหน
ค่ะ เอาเอาราคารวมที่ได้มาเลยนะคะ
ราคารวมที่ได้มาหมดนี่น่าจะประมาณห้าแสนใช่ครับ
ห้าแสนบาท
ใช่ ใช่ครับ
ห้าแสนบาท
ใช่
ห้าแสนบาท แต่กำลังตกใจอยู่อันนี้คือทั้งเซ็ตห้าแสนบาท
ใช่ครับประมาณประมาณ
ประมาณใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วชุดที่บอกที่สุดนี่นะคะเท่าไหร่คะ
ชุดนี้อย่างเดียวก็เกือบแสนนะครับ
โอ้โห นี่เป็นชิ้นที่สองที่อยากจะให้พวกเรา
ใช่ด้วยความหายาก
หายากจริงๆ
เพราะว่าอย่างที่บอกในไทยก็ไม่เคยเห็นแทบจะไม่เคยเห็นเลยส่วนใหญ่ก็คือต้องต้องขวนขวนขวายในระดับหนึ่งถ้าอยากได้
อืม ค่ะ อ่ะฮะ เคยมีคนมาเจอแล้วขอซื้อไหมคะ
มี มีเหมือนกัน
เสนอมาเท่าไหร่
ตอนนั้นเขาเสนอเขาจะซื้อหมดเลย
อ่าฮะ
เสนอมาแปดแสนแปดแสน
โอ้โห แปดแสน
ใช่คือคือต้องเข้าใจว่าราคาของเล่นเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบของเรา
ค่ะ
จะสูงจะน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบเลยล้วน
อืม แล้วแปดแสนเลยตอบว่า
ๆไม่ขายไม่ขาย <laughs> เพราะว่าไม่รู้จะไปหามาแทนที่ไหน
ใช่ไหมพี่เชียร์ว่าแบบราคาก็เป็นตัวตั้งประมาณนึงแต่คุณค่าเอ่ยความชื่นชอบความสุขที่ได้ครอบครองเนาะมันมันวัดมูลค่าไม่ได้อะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่ความสุขที่เรารู้สึกว่าบินไปมันได้มาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้อ่า
เออนี่นะคะ และนี่ก็ยังไม่ใช่หนึ่งในสิบชิ้นในโลกใบนี้ที่เชียร์กำลังตามหาภารกิจไม่ใช่ด้วย
ไม่ใช่ครับ ใช่
ต่อไปเจอแน่
ใช่ครับ
นะคะไป หนึ่งในสิบชิ้นของโลกใบนี้ชิ้นนั้นคืออะไรไปดูดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ
และชิ้นนี้เป็นหนึ่งในสิบ
ใช่ครับ
ซึ่ง
อยู่ตรงนี้เลยครับ อ่า
ชิ้นนี้
ใช่ครับ
นี่คือหนึ่งในสิบชิ้นบนโลกใบนี้ยังไงคะคุณขนุนต้องเล่าแล้วแหละเพราะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เชได้เจอเจอเหมือนกัน
อ่าส่วนตัวพวกนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเปิดขายให้ dealer ก่อน
ค่ะ
คือเป็นต้องเป็น dealer ระดับ big big ของประเทศก่อน
คือพูดกันง่ายๆไม่ใช่ว่ามีเงินเนี่ยจะซื้อกันได้
ใช่ครับ
ก็คิดดูแล้วกันว่าความยากมันขนาดไหนทั้งโลกมีแค่สิบชิ้น
ใช่ครับ
หนึ่งในสิบอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วก็คุณเก็บไว้ทุกอย่างเลยอันนี้ก็คืออะไรคะ
กล่องครับ กล่องที่ใส่ตัวนี้มา
คุณก็เอามาเก็บตั้งไว้อย่างนี้เลย
ใช่ครับ
โอ้โห ตัวนี้ความพิเศษมันคือยังไงอะคะ
ตัวนี้ความพิเศษคือตัวนี้มันจะเป็นไฟเบอร์กลาสทั้งตัวเลย
อ่าฮะ
อ่า ก็คือเป็นวัสดุเดียวกับพวกกันชนรถยนต์
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นพวกเรื่องของรายละเอียด
อืม
แล้วก็การที่เขาดีไซน์ออกมาให้เป็นฟิวชั่นกับพินอคคิโอตรงตัวจมูกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ จะเป็นตัวนี้เลย
นี่ไง
จะเป็น original เลย เขาจะดีไซน์ขึ้นมาใหม่เลย
มีแค่สิบตัวที่เป็นไซส์นี้เท่านั้นแล้วเห็นบอกว่าตรงตรงข้างหลังนี้มันเป็นอะไรนะคะคุณขนุน
ใช่ครับ อ่าเป็นป้าย tag ครับว่าเป็นตัวที่เจ็ด
ถูกใจไหมคะเลขถูกใจเลยใช่ไหม
<laughs> อยากได้ตัวที่หนึ่งมากกว่า
โอ้โห แล้วเท่าที่ดูนะคะคือดูแบบตาเปล่าๆเนี่ยเหมือนเขาไม่ได้มีแบบรอยต่ออะไรเลยอ่ะ
ไม่มีรอยต่อเลยครับ ก็คือขึ้นรูปเป็นตัวนี้เลย แล้วก็มานั่งทำสีที่หลัง
โอ้โห เนียนกิฟเลยเคยมีคนเสนอซื้อเนี่ยเชื่อว่าเยอะแหละ
ใช่
สูงสุดเท่าไหร่คะบอกได้ไหมคะ
ให้พี่ทายดีกว่า ให้พี่ทายดีกว่า
ให้ทายเหรอ ยากอะ
<laughs> จากข้อมูลที่ให้ไปทั้งหมด อ่า
โอ้โห เชื่อว่าต้องมีขึ้นล้านอะ ถ้าคนอยากได้จริงๆต้องมีขึ้นล้านเพราะมันมีแค่สิบตัวบนโลกแต่แต่แต่ไม่รู้ว่าไปกี่ล้านนะเท่าไหร่คะ
ใช่ อ่า ตัวนี้เคยมีคนมาขอซื้อเมื่อสี่ปีที่แล้ว
ค่ะ
หนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาท
ของเล่นหนึ่งล้านบาทของเล่นหนึ่งล้านบาท
ถูกต้องครับ <laughs> นั่นสี่ปีที่แล้ว
คือ ทะลุล้านแน่นอนแต่ว่าสี่ปีที่แล้วหนึ่งล้านถ้ามาปัจจุบันเนี่ยราคาไม่อยู่แค่นี้แล้วแน่นอน
ใช่ครับ
ฉะนั้นแล้วภารกิจเชียร์เชียร์ว่าสำเร็จแล้วเจอแล้วก็คือมิกกี้เมาส์ X กับพินอคคิโอตัวนี้ คุณขนุนถ้าใครสนใจอยากจะมาเดินชมแบบนี้คือทาง museum เปิดให้ชมได้ไหมคะ
เปิดครับก็เอ่อเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์
ยังไงเอ่ย
แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม
อ่านะคะก็มาเยี่ยมชมกันนะคะรับรองว่ามันจะเหมือนกับที่ทีมงานบอกเชียร์เลยว่าเหมือนเรากลับเป็นเด็กอีกครั้งนึงอะแล้วเกินจินตนาการไปอีกเพราะคุณจะได้เห็นอะไรที่แบบมีความสุขมากเหลือเกินนะคะวันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะคะคุณขนุนตูนี่ทอยมิวเซียมนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะสำหรับช่วงหยิบชิ้นโบแดงของเชียร์ก็จบภารกิจเรียบร้อยแล้วแต่สำหรับ
ใช่ครับ ครับ
The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบนะคะติดตามได้ทุกวันอาทิตย์ค่ะเวลาห้าโมงเย็นนะคะทางช่องสามกดหมายเลขสามสิบสามแห่งนี้ค่ะวันนี้เราทุกคนตรงนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ปีโป้กัมมี่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์